ธรรมบทเรื่องชตินพราหมณ์อันข้าพเจ้าจะกล่าว พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภชตินพราหมณ์คนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ณชตาหิเป็นต้น ได้ยินว่าชติลพราหมณ์นั้นคิดว่า เราเกิดดีแล้วทั้งฝ่ายมารดา ทั้งฝ่ายบิดา เกิดในตระกูลพราหมณ์ ถ้าพระสมณโคดมตรัสเรียกพระสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่า พราหมณ์ การที่พระองค์ตรัสเรียกเราอย่างนั้นบ้างก็ควรดังนี้แล้ว จึงไปยังสำนักของพระศาสดาทูลถามเนื้อความนั้น ครั้งนั้น พระศาสดาตรัสกับพราหมณ์นั้นว่า พราหมณ์ เราไม่เรียกว่าพราหมณ์ด้วยเหตุสักว่าชฎา ไม่เรียกด้วยเหตุสักว่าชาติและโคตร เราเรียกผู้มีสัจจะอันแทงตลอดแล้วเท่านั้นว่าเป็นพราหมณ์ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลย่อมเป็นพราหมณ์ด้วยชฎาด้วยโคตรด้วยชาติหามิได้ สัจจะและธรรมมีอยู่ในผู้ใด ผู้นั้นเป็นผู้สะอาดและผู้นั้นเป็นพราหมณ์ ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องชติลพราหมณ์จบแล้ว